หลบหน่อยหลบหน่อยเด็กๆหลบหน่อย เด็กหลบไป หลบหลบออกหน่อย
อุ้ยไม่ลง อ๋อพิธีไปนู่นแล้ว โอเคพี่เจนำ อุ้ยเท่า
1-1 ผู้สวยว่ะ
โอ้ย
2-1
2-1 1 นาที
ไปนำครับ
พี่เจนำตอนนี้
สองแต้ม
ถูกต้อง สูสี
เรียบร้อยอุ้ยเหี้ยขอบชีส
โอ้ย
พักเข้าโฆษณา
โอ้ยคุณอย่าบังดิ วันนี้ผมสุภาพมากเลยใช้คุณเนี่ย
ทีพอยทีพอยทีพอย ทีพอยลงแล้วงี้ก็ เรียบร้อยไม่
โอ้
แล้วไม่แล้วอันนี้ไม่แล้ว
1 นาทีครึ่ง30 วิเหลือ30 วิ
โอ้บอลหลุดเลย
ทด
เหลือป่ะ
2-1ตอนนี้ 2-1 อยู่
ใช่ใช่
2-1ถ้าสอง
เหลือ20 วิ
พี่น็อตถ้ายิงในกรอบนับเป็นหนึ่ง
ไม่นับแต้มปกติ
อ๋อไม่ใช่แม่กู
แต่พี่นับเป็นลูกเฉยตอนนี้เพราะว่า2มัน2แต้มเท่ากัน
โอเค 3-1 ละ
ไม่นับเป็น
เหลือ
นับเป็นสองลูก
5 วิ
สองสอง
สิ
เฮ้ย5 วิ
หมดเวลา
เรียบร้อยไม่
โอเคหมดเวลา
ตากล้องหล่อจังครับ
แน่นอนครับน้อง โอเคครับผม สวยครับสวย
พักก่อนมา